สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีค่ะ คุณยายทองศรีงวดที่แล้วค่ะ เพิ่นให้16ค่ะ แอดก็ได้เว้ากันอยู่ในคลิปอยู่ค่ะว่า6กับ9ตัวเดียวกันค่ะก็สิมีท่านผู้ชมที่ได้เลข ที่ถือเลขนำคุณยายทองศรีค่ะซื้อ91ค่ะก็แตกค่ะท่านผู้ชม ก็มีคนมาคอมเมนต์อยู่เนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยก็มาติดตามความฝันของคุณยายทองศรีค่ะ คุณยายทองศรีเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นเขาเอาเด็กน้อยมาให้คุณยายทองศรีค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ คุณยายทองศรีสิได้โตเด็ดโตดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมแหน่ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับคุณยายทองศรีแล้วค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายทองศรีพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายทอง
สวัสดีค่
สวัสดี
ศรี
ะคุณ
ครับ
ค่ะ
ยายค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายทองศรีเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณยายทองศรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย
ค่ะจ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางกับยายทองศรีเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเด้ งวดก่อนนั่นค่ะ คุณยายเพิ่นบอกเลขถูกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดก็บ่ได้มาตามเนาะค่ะเนาะเพิ่งมาตามเป็นคลิปแรกค่ะ ได้ยินว่าเพิ่นฝันแม่นค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายสิเป็นจังไดก็ให้คุณยายเว้าให้เราฟังเนาะเป็นจังไดคุณยายฝันแล้วบ่งวดนี้
<laughs> ฉันว่าจังไงเอา
อืม
ฝันคือว่าน่ะบ่คือเว้านำคือฝันน่ะบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้ลูกแม่ยิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง บาดนี้มาแล้วก็โอ้ยกูบ่เอาดอกกูเลี้ยงบ่ได้ดอกกูเฒ่าแล้วว่า
อืม
บ่ให้เอาไปไสบ่ให้เอาไปไสว่า อันมันก็บ่ไปไสบอกให้หนีก็บ่หนีว่ะไปจับแขนกันย่างอ้อมแม่อยู่ กูบ่เอากูบ่เอาว่าให้หนีก็บ่หนี โตก็ผัดไปคิดอะไรอาวรณ์อีหยังแล้ว โอ้กูก็จะมาเลยโจรคือซัวแท้จังเอาลูกมาทานให้คนว่าหั่น กูบ่เอาดอกบ่เอาก็ให้เอาหั่นจังไดก็ให้เอาก็เลยจะเอาไว้หั่นว่าทั้งสองทั้งผู้ชายแม่หญิง แต่จังไง
ทั้ง
มันบ่หนีกูก็ให้ฉันที่บ้านให้ อยู่จังล่ะ ให้น้ำอีอันนั้นนี่โจรอีอันนั้นให้บ่เศร้า กูบ่มีผู้ปลุก
ลิตน ลิตนเด็กน้อยนั่นบ่
นี่โจรเล็กน้อยว่าแม่มันซัวพ่อมันซัวว่า
โอ้จังไดจังบ่เลี้ยงเอาคิดว่าจังซี่บ่คุณยาย
จังไหนจังลูกผู้บ่งามเอามาหาทานให้คนว่าซั่น กูก็จะมาซื้อโจรสาดแล้วฆ่าให้
อืม
มาท่าอัน หลานว่างออกจากแขนว่างแขนหลานเนาะ มื่นตาขึ้นบูแจ้งจางปางมันสวยตัวนี้เอิ้น
อื้อฮือบัดได้แท้ฝัน
ฝันถ้าจะให้อยู่อย่างให้
เด็กน้อย
ให้อีหลีอีหลอนี่ในเดี๋ยวนี้
ค่ะ เด็กน้อยที่เพิ่นเอามาให้นี่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชาย
เด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชาย
เป็นทารกบ่คุณยายหรือว่าย่างได้แล้ว
เอามันใหญ่สิเข้าโรงเรียนอะส่ำหมอน้อยนี่มันความเป็นตาฮักนี่เด้อเรียนส่ำบักไปเฮา
โอ้ประมาณ 4-5 ขวบแล้ว
เออ
โอ้
ส่ำบักไปส่ำอันนี้เฮานี่5 ขวบ4 ขวบนี่ล่ะมันผู้งามเอาเปาะอยู่
ค่ะ เอามาให้นี่
เขียนผมใช่หรอโอ้ย
เอามาให้นี่ว่าให้เลี้ยงเอาเลย
เอาให้เจ้าเลยเจ้าเลี้ยงบ่เลี้ยงก็ช่างเจ้าว่าให้เจ้าข้อยยังว่าข้อยบ่เอา
ค่ะ
สู้ก็คือซัวแท้ก็ว่าอยู่ สู้สิคิดฮอดลูกสู้บ่ข้อยให้เจ้าข้อยให้เจ้ามันว่า
ค่ะ
เอากูก็จัง
เสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นมาในลักษณะจั่งใดคุณแม่
เอาเสื้อคอบ่วงสีน้ำเงินอีน้อยนั่นอีน้อยๆนั่นก็นุ่งผ้าขาสั้นๆเขาใส่มาให้นั่น
ค่ะ
แล่นจอกปอกจอกปอกอยู่เป็นตาแพงคืออิหยังนี่
อืม เป็นตาน่ารักน่าชังหลายว่าซั้นซะ
ไอ้อันแม่ก็ว่าอยู่ดอกกูก็สิมีโชคอีหลีตั่วนี้ กูมีโชค
มีโชคแล้วค่ะคุณยายเพราะว่างวดที่แล้วคุณยายก็ให้16เนาะค่ะ
กูมีโชคอยู่
แต่ว่าก็เว้ากันอยู่ว่า
อืม
6กับ9นี่ตัวเดียวกันค่ะ FC เพิ่นก็ไปซื้อค่ะก็ถูกค่ะยาย ถูก 91เต็มๆค่ะ
อืมสาธุให้เพิ่นถูกแหน่
ค่ะ
มาก็ให้ได้โชคได้ลาภให้ได้
อืมค่ะ บาดนี้ตัวเลขนี่คุณแม่สิตีเป็นตัวใดน้อบาดนี้ให้ FC
แม่บ่รู้แหล้วจักสิตีว่าจั่งใด
เด็กน้อย 2 คน
เออ คันซื้อก็มันว่าซื้อ11เท่านั้น
11
ก็ซื้อ11 12เท่านี้แหล้วคันมันแม่หญิงคือกันก็11จั่งซี้แหล้วมันผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายก็ซื้อ12ลัดไว้
อืม ค่ะ
12 21ว่าซั้นแหล้ว
11 12 12 21เนาะคุณยายเนาะฝันมื้อใดน้อนี่
อืม เออซื้อไป ฮ้วยฝันหลายมื้อแล้วเดะล่ะ
อืม ฝันแต่หลายมื้อแล้ว
ว่าสิบ่แก้ให้ฟังเดะว่ามันสิผ่านไปแล้วเดะจั่งว่าบ่อยากเว้า
อื ม แต่ว่าในความฝันนั่นพอฝันแล้วคุณยายนี่ก็ไห้ไหลหลัวไหลลวงเลย
ก็ให้ข้าจะให้ฮักมันแพงมันสิโตนชาติจั่งใดจั่งเอาลูกมาทานให้คนก็ว่าก็จ่มไป
อ๋อเทิงสิโตนนำ ค่ะ ไห้จ่มไห้ว่าเนาะคุณยายเนาะ
เออเอาลูกมาทานสั่งบ่ได้โตนจั่งมันชั่วจั่งมันชั่วก็ว่าให้เขาอยู่ ข้าจะให้ก็ยังว่า
บัดนี้ล่ะรู้เมื่อเลย
ให้แล้วบ่รู้เมีย แกล้งเจ้า
แจ้งจ่างป่างเลย
เออมึนตาขึ้นแกล้งจังว่าฮึ นอนบ่รู้เมียเลย
บาดนี้อายุคุณแม่อายุเท่าใดน้อค่ะ
ฮ้วย76แล้วเดะ 70 76อืม
76 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม อายุของคุณแม่ 76 ปีเด้อค่ะเด้อ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะที่
76 ปี โชคดีเด้อสาธุให้
แบ่งปันแนวทางแล้วก็เรื่องราวความฝันเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
มันโชคให้ลาภเด้อ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ให้ได้
ะคุณแม่
ครับขอบคุณ
สุผู้
ทอง
แม่ครับ
สุคน
ศรีค่
ขอบคุณครับ
เด้อ
ะ
ขอบคุณค่ะคุณยายนุชน้อยนำโชคกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายทองศรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายทองศรีเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นคนเอาเด็กน้อยมาให้คุณยายค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชายเป็นตาฮักเป็นตาซังคักค่ะ คุณยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เอาดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเลี้ยงบ่ได้ค่ะ บัดนี้ คนที่เอามาให้นั่นก็บ่ยอมค่ะ สิเอาให้คุณยายทองศรีอย่างเดียวค่ะ สิเอา สิเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงก็ช่าง สิเอาไว้กับคุณยายทองศรีค่ะ คุณยายทองศรีเพิ่นก็ไห้ค่ะ ไห้ลิโตนเด็กน้อยเนาะค่ะ คุณยายทองศรีเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิมีโชคคักๆล่ะค่ะ คุณยายทองศรีเพิ่นเลยแปลตัวเลขความฝันของเพิ่นค่ะ เป็น 11 2112 บ้านเลขที่ที่เขาเอาเด็กน้อยมาให้เนาะค่ะ 134/1 ค่ะ อายุของคุณยายทองศรีก็76 ปีค่ะ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง กับความฝันของคุณยายทองศรีกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ